เอ้า
ก่อแตกเอ้ยก่อแตกแล้ว
เฮ้ยตี้
โอ้อีกที่หนึ่ง เย็นเย็นเย็น เข้าเข้าเข้าข้างในเข้าข้างใน
สวยเพื่อน
หิวไปหน่อยจนซวยเลย
เคียคริปโตคริปโตคริปโต
เฮ้ยดบ สวย รอเลยเอ๊ะ ใช่ตอนแรกมัน
อีอีอี
สำสำหรับตาเขาคือมันพ้นไปแล้วนะ
ไม่รู้ว่าเขายิงแบบยิงไล่กดเลยอะ เอาคลิปมันเอาโดนมา ว้ายเก็บเพื่อนไม่ทัน
มันก็รอมันก็รอครับเนี่ย โอ้ shit คนไหนวะที่ไหนกันแน่วะ Holy shit
เฮียคุยซิเวอร์อะไรวะเนี่ย
ร้อยเจ็ด มันก็รอก็มี
ปั๊บปั๊บปั๊บ
bro ก็มี bro
เดี๋ยวเดี๋ยว
Are you fine?
เอาตีนี้กันตีตีแอดดอปอะ
เอ่อ ถ้าเอาต้องเหยียบข้างบน โอ้มีข้างบนด้วยเหรอไอตัวหนึ่งด้านหลัง ไอ้เหี้ย
ข้างหลังสองตัวข้างหลังสองตัว
เอ่อโอ้ เหมือนเพื่อนจะแย่แล้ว ไอเรดมันไอนี่นะ ก็แตกมั้ง สวยแต่นั่นไม่รู้ไอตัวถือเคเบิลไม่รู้
มันนั่นแหละถือเคเบิล
ไอตัวเรดอะนะ มันมีมันมีคริปโตอีกตัวหนึ่งนี่
ตัวที่ตัวที่ล้มอ่ะตัวที่ล้มอ่ะถือเคเบิล
มีคริปโตอีกตัวหนึ่งนะ เขาไม่มีอันใหญ่วะ อันใหญ่ปะ
พอแตกคู่ละ
นั่นหนึ่งนะ
มีอีกตีนี่หว่า ข้างบนมีอีกตีหนึ่งอะ
อ่าเดี๋ยวเขาชุบให้ ต้องต้องไปฝั่งสองสี่ศูนย์นะน่าจะ
เมื่อกี้ตรงตรงที่เธอซ้ำซ้ำไอ้ตัวนั้นมันอยู่ไหนอะศพอะ
ศพ ยู เอส
เจอแล้วเจอแล้ว
The fuck?
ได้ไหม Hold on, hold on, Bangalore. Hold on, baby, hold on.
เย้เย้
โอ้ยเฮียมึงมาขนาดนี้ก็ตายแล้ว
ไม่ได้วะ
I know, I know, bro, I know, I know.
Stop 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 stop
Calm down, bro. <laughs>
Okay, okay, okay.
เย็บเย็บเย็บชื่อเหมือนคนไทยเลย
ไม่ได้เลยวะ ยิงยากสัตว์ เฮ้ยเธอ
ข้างล่างเหรอ
สวยเธอ
ของมันเหรอ แบตแบต
เที่ยววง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 
ไอ้เชี่ย โอ้โหสัตว์ได้โทษว่ะไปเลย คือเขาตอนแรกเขาเก็บที่ชิว เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปทีละขั้น เธอเธอจ่ายอีกอันหนึงก่อนได้ปะเขามีเขามีเขามีสองอัน
มีฮิตชิลใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอคือแบบเราวิ่งไปให้ไกลแล้วค่อยค่อยจ่าย เอ้ยเดี๋ยวเขาจ่ายให้ก่อนเดี๋ยวเขาจ่ายให้ก่อนแล้วแผ่นจำแผ่น
ได้ได้
เอาเล่นก่อน
เธอเธอไม่ไหว
แล้วเดี๋ยว มันยาเขาหมดละ
หมดละ
เอ้ยเขามีอีกอันนึง
ถึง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 
มีอีกปะเมื่อกี้เธอทิ้งแต่เธอ เมื่อกี้เหมือนเธอทิ้งเม็ดเนี่ยแต่เขา
นี่ไงเนี่ยไม่ไม่ไม่มีเม็ดแล้ว
อ๋อโอเค
ไม่ไม่ก็เมื่อกี้เราทิ้งไซลิงให้
อ๋อ ตาฝาด ในในวงไหม
บนเขามีบนเขามี ระวังระวัง
นั่นดิ
อ่าต้องบินว่ะเธอ
มีบินปะ
แล้วขึ้น ตรงไหน
ไม่รู้ว่ะ เขาเนี้ยได้ปะ เออแต่เหยียบแต่เหยียบข้างบนมันอะใช่ปะเอ้ย
โอ้ยเฮียเหยียบตรงไหนดีเนี่ย
เฮ้ยเขานั้นอยู่ไหนวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาไม่รอด
โอลี
มันก็รอเจ็บสวยเธอ ลงก่อนลงก่อนลงก่อนไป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 ระวังคาร์เบอร์นะ เธอตรงนี้ได้
อะไรนะ
อุ้ยที่ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้มีคนเฮีย
เชี่ยไม่มียาด้วย
โอ้ชิตไม่ไหวเฮียเยอะจัด
เดี๋ยวก่อน เชี่ยตอนแรกคือเขาติ๊กผิดไปคือเขาคิดว่ามัน คือเขาคิดว่ามันเป็นหินให้เล่น
เธอเธออยู่เธออยู่ให้ให้ให้มันฮิวเลือดเธอไป เยอะจัดเยอะจัดเธอต้องรออย่างเดียวรอเลือดตัวเองอะ ระวังเออแอบไว้มันมีคาร์เบอร์ไอตัวที่ซ้ำเขามันเก็บคาร์เบอร์ไปเหลือสองนัด
บังกะลอ Do you hear me bro?
<laughs> มันออกไม่ได้เพราะเราไปเก็บ banner มา
เออ Do, do you hear me bro? บังกะลอ hello Yeah
Talk talk fighting please
I need
cheer up cheer up
I need cheer bro I need cheer
cheer up please
แป๊บนึงนะเธอเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาต้องเล่นละ
ไม่ไม่ไม่เธอข้างนอกข้างนอกมีข้างนอกมีเห็นป่ะนั่นน่ะ
ไม่ไม่ไม่คือเขาคือเขาต้องเดินไง
รอรอรอ เธอมี jump pad เธออย่าลืมดิ
ไม่มีไม่มี
รอบนหัวเธอเดินอ่ะ บอลอยู่
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของของ เฮ้ยยิงสวย สวยเก็บเกาะ เก็บเกาะเก็บเกาะแล้ววิ่งเร็ว อีกสองตีอยู่ฝั่งนู้นมีคาร์เบอร์ระวังด้วย นั่นนั่นนั่นเห็นปะเห็นปะเห็นปะมันมันชุบมันชุบมันชุบตรงเขาอะ สู้สู้ ตัวท้าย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  ตัวท้าย ขอร้อง ไอ้เหี้ยมึงอย่าเล่นท่าดิขอร้องถ้ามึงตายก็มาทำไงเล่า
<laughs> Damn bro wow what the fuck
Holy shit
I'm so pro bro. <laughs>
สี่สี่
ออกเทนตัวเอาเทนเข้าบ้านเอาเทนเข้าบ้าน
เรดก็แตก
ล้ม
โอ้
ชั้นสอง เอาวะ
เอ้ยนี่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 เอาเอาอันนี้ไปโฟโฟโฟ
ขอบฟ้า
โอ้
ใส่กันเลยเหรอ
โผมา ชั้นบนสุดตัวนึง
วนมี
สองตัว สามตัว
มีคอสติกด้วยนะระวังนะ
โอ๊ย
ล้มไปหนึ่งแล้ว
ออกม่วงวะ
เอ่ะ
คอสติกเกาะม่วง
เหนือ อุ้ยไม่ตาย ลบ
ฮิ เ
เชี่ยหน้าเกือบแหกไอ้สัตว์เมื่อกี้ตอน
เอ้ยมา ข้างนอกข้างใน
อ่ะข้างนอก
ฮอเกาะแตกเจ็ดสิบสามฮอโคตรโล
อุ้ย
ฮออย่างโลอ่ะ
มันเรทโอ้โหเรทโลมากใช่ปะวะคือเรทปะวะเหี้ยเมื่อกี้
นั่นนั่นตอนนั้นเรดเรดอาเฟด
ยังมันจะตายแล้วไอ้แต่มันเหลือจุดยี่สิบไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนโอ้แหละ
ข้างล่างปะชั้นล่างปะ
เออชั้นหนึ่งเลย ออกซ้ายเจอวะ ตายปะไม่ตาย
เรดก็แตก ก็อยู่มุมเนี้ย
โลบ้าไม่แอบอยู่อยู่หลังกล่องไอ้เหี้ย
ปั๊มนานแบบนึงนะไม่มีแบตอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ผมไม่ติดได้ไงวะ
โอ้
โลบ้าจะลบเอ้ยไม่ใช่ฮอฮอโลมากไอ้เจม เวทก่อแตกเวทก่อแตก
กูพร้อม
ก่อแตกสองตัวโลบ้าก่อแตกด้วย
อีกที่อีกที่
เอ้าข้างล่างเหรอ
โลบ้าอยู่นี่อีกที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่งมา
ลบแล้ว
นี่เธอมา Tap-strafe ไม่ได้นี่หว่าเพราะยังล้มอยู่เอ้าได้เฉยเหี้ยวะเนี่ย
เชี่ยจิกูอุ้ยเชี่ย เจอกันไอ้หนุ่ม
เข้าชิ้นนี่
โอ้ยเชี่ยกูน่าจะล้มว่ะ โชคดีเพื่อน
อะ What ไอ้เหี้ยแม่งยิงออกมาจากข้างนอกเธอ ไอ้สัตว์เจนโดนข้างนอกยิงเข้ามาเจนนั่งมุมนี้นะเว้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
อ๋อ มันมีแหลกอยู่ให้ให้นั่งอ่ะ
ไอ้ล้มล้มแล้วตัวหนึ่งล้มแล้วตัวหนึ่ง
เนี่ยตอนแรกนั่งเนี่ย
เจนนั่งหลังแหลกนั่นแหละมันยิงมายิงทะลุแหลกมา
ไอ้โฟกูล้มไปอีกตัว
ไอ้เหี้ยมันเหลือตัวเดียวแล้วแต่กูปั๊มก่อนอ่ะ
น่าจะน่าน่าจะมีอีกตีใจเย็นเลยใจเย็นใจเย็น
เจนต้องอยู่มุมนี้ไอ้เหี้ย
แล้วเธออ๋อปั๊มไปนะปั๊มปั๊มไปนะ
เขาไม่มียาปั๊มเธอ
เหี้ยสองตีนี่ว่า
โอเคโอเคเมื่อตอนแรกคือเขาเจอนี่ให้เฉย
มันตายข้างนอกอ่ะ
ดูมันดิ ไอ้เหี้ยมุมข้างนอกมันยิง
งั้นก็เปลี่ยนที่ ถ้างั้นมัน
เข้าไปแล้วไอ้เกมเข้าไปแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ shit
ต้องมุมนู้นมุมนู้นมุมนู้นโฟกเดี๋ยวพี่คามเอง
โอ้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 ใจเย็นนะ
ได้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 
กูต้องปั๊มแบบแบตเอ้ยต้องปั๊มแบบเซลล์อะ ฮิ
เดินอื้อ ผมดูให้ครับอืมผมเป็น คนรับตีนแทนก่อนครับ ไอ้เอ้ยจกแกงสัตว์
ไอ้เหี้ยไม่ก็กูบังไว้ไอ้เหี้ย
กระเป๋ากระสุนมาแล้วนึงนะ ตายมาวะ
โอ้โหโคตรโคตรอย่างเหี้ยไอ้เหี้ยนั่นแม่งแบบยิงผ่านรูเจนโดสองรอบอะไอ้สัส กูบาจัด
อุ้ยสายมาสายมาสายมา เหี้ยออกไม่ได้แล้วว่า
ไอ้ยิงหมอดิ
แต่ว่าอยู่ประมาณ
เอ่อมีอีกทางหนึ่งก็คือไปเล่นบ้านในนั้น
เขาบินได้เขาบินได้
อืมถ้าถ้าบิน
ไม่งั้นก็ขึ้นบนสุด
ถ้าบินบินข้างหลังมาข้างบนไม่ข้างบนไม่คุ้ม เฮ้ย มีของแจกว่ะมีของแจกว่ะ แต่ระวังด้วย เพื่อนมันน่าตามมานะระวังด้วยนะ มันระวังข้างในนั้นด้วยโฟกข้างในท่อ
เฮ้ยไอ้ตรงไอ้นั่นไอ้ตรงนั้นจะตาย สามสิบ เนื้อมากเนื้อมาก เหี้ย
อยู่ชั้นสามระวังนะ
โอ้โหเหี้ยข้างนอกโคตรเยอะ ข้างนอกเยอะสัตว์เลยอะ
เหี้ยออกเย็นจะล้มแล้ว
ตรงไหนวะไอ้โฟ
ข้างนอกไงทางซ้ายอ่ะที่เดิมเลย โลมาก
หมอดาวหมอดาวเธอขึ้นมาได้เลย เฮ้
สวยจ้ะ
ลงโทษความเร็วเมาส์ต่ำจ้า
มีเซียมีเซีย มันคุมยังไงให้ไม่เข้าตึกวะเพื่อน
แตกแตก
หกสิบสาม
เฮ้ยมันโดดมามันโดดมา มันโดดมาอยู่อยู่ใต้ดินเนาะ เอ้าล่วงโด
มันก็รอแปดสิบสาม สวย
ตายแล้วเหรอ
อีกตีหนึ่งมาอีกตีหนึ่งมา
โอ้โห
reset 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 ฝั่งนี้มาด้วยนะ
เฮ้ยตายไอ้เจม ไม่ใช่ไม่ใช่เจมดิ
มีมีเรดตัวนึง
จะล้มแล้ว อื้อเพียงเลยนิดเดียว ขอปั๊มพี่นี่กัน มองหรือเปล่าพี่นนท์ มาแล้วเหรอ มีว่ะมีว่ะบล็อก ไอ้นี่คือมอบ
เดี๋ยวเขาพาบ่ายละสายละ
สวยสวย
เฮ้ยมันโดนอะไรนี่หรือเปล่า
ไม่ได้บินหรอกมึง
วงแตกวงแตก
เรียบร้อยโดนยัดเรียบร้อย ตรงนั้นสามตัว หกตัวตรงนั้นอะ
ยิงไม่โดนเลยว่ะ เฮ้ยล้มว่ะไม่แตกว่ะ
ระวัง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 ตรงตรงนี้มีตีหนึ่งตรงนี้ตีหนึ่ง
เนี่ย
ออกเทนตัวหนึ่งตรงนั้นนะ
ไม่พ้นนี่
เอ้ยมึงเห็นโรบ้ามึงเห็นโรบ้าช้าๆปะ
ไหนวะ ยิงเรทอ่ะล้มแล้วเอ้ยสวย
ที่สุดท้าย
ตีท้ายตีท้ายตีท้าย
ล้มล้มล้มตัวล้มตัว
ขอแตกตัวขอแตกตัวขอแตก
ล้มล้มล้ม
ตัวสุดท้ายก่อนจะแต่งแปดสิบละ
ขอขอระเบิดตูด
ระเบิดสูตรเช่นกัน
ระเบิดตูด
อุ้ย
สวย
กลัวมีร้องไห้แล้วเยี่ยผ่านอ่ะเยี่ย
วันหนึ่งไม่ต้องวิ่งหมด โอ้แล้วเมื่อกี้ดีที่เจนสอยไอ้วอล์กเจนยิงถูกตัวไอ้ถ้าถ้าไม่ได้ยิงวอล์กมันก็ไม่ร่วงใช่ป่ะต้องยิง
ไง
ใช่
วอล์กใช่ไหม
ใช่